สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่กันเลาะ
คาแมน
คาเมร
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
เพื่อเรา มาทำหิมะ homemade
หรือว่าหิมะเทียมนะคะ
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง
แก้วเหล้าของพ่อโอมค่ะ
แล้วก็น้ำส้มแล้วก็
อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ
โอเค เดี๋ยวภาษาเขมร หลักๆก็คือ
แก้วเหรอ
แก้ว
แก้วก็คือแก้ว
อ๋อ แก้ว
อันนี้นี่ ช้อนเอาไว้ตัก ช้อนก็คือ
ชอน
ช้อน ส่วน เกลือ
เกลือน
เกลือก็คือเมล
เมล
อ๋อมันเหม็นไงเกลือมันเหม็นมันเลยเมล
ใช่ อ่ะพูดดิ เมลพูดสิ
เมล
เมล
ใช่แล้ว แล้วน้ำส้มสายชูก็น้ำส้มสายชูเหมือนกัน
ตึงจู
ตึกจูก็ได้นะ
ตึกจู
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 อ่ะ
อ๋อตึกจู
โอเคเดี๋ยว ขั้นตอนแรกคือเราตักเกลือใส่แก้ว ตักเกลือใส่แก้วแล้วหนึ่งช้อน
ครึ่งช้อนไม่ได้เหรอ
เต็ม
ใส่ให้มันได้ครึ่งแก้วอ่ะ
โอ้ โหดเกิน โหดเกินไปหรือเปล่า
ตักไป ตักไป
ก็ปลื้ม แล้วก็
ได้ครึ่งหรือยัง
แป๊บนึง
ได้ครึ่งยัง อ่ะอีก
จะเยอะอะไรขนาดนั้น
โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว ทีนี้ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการเติมน้ำส้มสายชู
ดีใจมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เราต้องทำให้มันเต็ม
ใส่เลยเหรอ
ไหน
เต็ม
เติมให้เต็มๆเลยเหรออ่ะทดลองใช่เท
ใส่ เยอะใส่เยอะไหม
ให้เต็มแก้ว
ได้โปรดให้มันเป็น อย่างนี้ เป็นไหมได้โปรดเป็น
บีบบีบบีบด้วยให้มันไหลลง
เฮ้ยทำไมมันขีด
บีบบีบด้วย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  ให้ถึงแค่ขีดก็พอ
โอเค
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 ก็รอเหรอ
เดี๋ยวเราก็รอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะมีอะไรขึ้นไหม
พอดูเหมือนมันกำลังจะขยับอ่ะ พอมันดูเหมือนมันกำลังจะขยับอ่ะ
เป็น จะใส่เยอะไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก็เราดู เดี๋ยวเราดูก่อนสิ
เอากิน
ว่ามันจะสำเร็จไหม มันจะเป็นหิมะไหม
เวลารอพวกเรามากินเกลือก่อน
ในระหว่างที่รอเหรอ
ได้กลิ่นน้ำส้มสายชูติดมืออะ ขนลุก
เฮ้ยมันเหมือนมันมี ฟองขึ้นที่
ก็ใช่ไง มาจากนั่นไง
เราใส่เยอะหรือไปเกินไปหรือเปล่า
ก็ไม่สูงก็ไม่สูง
อย่าบอกว่ามันไม่ได้อะ
หรือว่าเราต้อง
มันไม่ได้เราค่อยๆ
รอเหรอ
เอาช้อนคนดูสิ ปึ๊บปึ๊บ
เอาด้ามเหรอ
ง่ายเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเอาด้ามมาคนดูแป๊บนึง
อ่า ก็
ลองคนดู
ง่ายใช่ไหม
ใช่ เป็นไงเป็นไง
มันก็ดูเหมือนหิมะอยู่นะ มันก็ดูเหมือนหิมะอยู่นะ
แต่น้ำมันเยอะแน่เลยอ่ะ
มันดูเหมือนมันจะกลายเป็นมันเป็นผงแล้ว
มันละลายอ่ะมันไม่เป็นอ่ะเราใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
นะ
อันนี้มันบาบังพอ
น่าจะใส่น้ำเยอะ
ความเย็นมันไม่ได้
เราต้องเอาไปแช่แข็งให้มันละลายไปทั่วตู้เย็นหรือเปล่า
พอดูสิ
เอาออก
ลองทิ้งไว้ก่อน
ไม่ใช่
ลองทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน
แต่นู่นนี่นั่น
เดี๋ยวเรารอทิ้งไว้สักพักก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะ โอเคไหม
เดี๋ยวจะไปทำอีกวิทยาศาสตร์หนึ่งใช่ไหม
โอเค
ท่านผู้ชม
เนี่ยครั้งแรกเป็นยังไงไม่สำเร็จใช่ไหม
แล้วพวกเราก็ไปล้าง
เหม็น น้ำส้มสายชูมากด้วย
เมื่อกี้เราใส่แค่
เกลือ
เกลือกับน้ำส้มสายชูเนาะ
แต่นี้
แต่รอบนี้อ่ะ
เราจะลองใส่เบก
แต่
เรา
กิ้งโซดาดู
ใช่เราจะ
เพราะมันดูขาวไง
มี เบกกิ้งโซดาด้วย
เพราะมันดูขาวพวกเราเลยลองดู
โอเคอ่ะ เปิด เบกกิ้งโซดาออกมาปุ๊บโอเคแล้วก็ตัก
ครึ่งช้อนหรืออะไรอะ
เอาแค่ ครึ่งช้อนก็ได้ แค่นั้นแหละ
โอ้โห
เทเลย
มันใหญ่ มันใหญ่มาก
เทลงไป บึ้งโอเคต่อไปเกลือมั่ง เกลือ
นิดนึงเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกันงั้นแหละ ใส่เกลือลงไปปุ๊บ
เรฟ นี่
เสร็จแล้ว
ก็ใส่นี่
เบกกิ้งโซดาภาษาเขมรเขาเรียกอะไรกันไม่รู้ เรียกว่าเบกกิ้งโซดานี่แหละอ่ะต่อไป
บักโซดา
โซเดียม
น้ำส้มสายชู
ตาทิพรสไหมคะ
ตาทิพรสด้วยเหรออ่ะจริงๆใช้ตา
ตาอะไรก็ได้
ตึกจูเหรอตึกจู
อะไรก็ได้อ่ะ ตึกจู
เหรอ
แล้วก็ใส่ไปแค่พอเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันฟุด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 เฮ้ยรอบนี้พอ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 มันล้นพอแล้ว หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นหิมะจริงปะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำไม
ได้ผลเปล
เอา
มันอ๋อมันยังไม่นี่ตัวมันยัง
เบกกิ้งโซดามันน้อยหรือเปล่า
ไม่น้อยหรอก
เบกกิ้งโซดาเยอะกว่าเกลืออีก
เอาเดี๋ยว
ไปมันก็เป็นฟองเฉย
บึ้ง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 
เราไม่ได้คนเกลือกับนั้นหรือเปล่า ลองคนไหม
คนไหม
เดี๋ยวใส่เบกกิ้งโซดาไปอีก ใส่เบกกิ้งโซดาไปอีกดิ
เราต้องเมื่อยมือนะคะ
ลองเพิ่มเติมอีกสิ
มัน
เพิ่มเติมลงไปปุ๊บ
ว่าเบกกิ้ง
แล้วก็ใส่ไหม ใส่นี้ไหมพ่อ
เพราะว่ามันดูเหมือนมันจะ
ใส่นะ
ใส่ไปเลย
นะใส่อีกนิดนึงไหม
ใส่นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พออ๋อเมื่อกี้เราใส่น้ำส้มสายชูน้อยไป
ใช่
ใส่อีกเหรอ
ใส่นิดนึงพอ
ใส่เกลืออีกไหม
ได้โปรดเป็นหิมะ homemade ไม่
เดี๋ยว แป๊บนึงหรือว่าเรายังไม่คนหรือเปล่าไอเราลองคนดูสิ
ถ้าใส่เกลือ
กึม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 
สงสัยมันจะทำให้มันหยุดอะหนูว่านะ
ไหนไหนพอสิวะพี่พลอย
สงสัยมันจะทำให้มันหยุดอะ
ลองตักขึ้นมาไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยที่จริงมันก็ต้องมาปุ๊บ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 เป็นหิมะเลยนะ
แล้วพ่ออมรู้ได้ไงล่ะ
กี่ไง ใส่เกลืออีกเราใส่เกลือน้อยไปเปล่า
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ
เฮ้ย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 
ไงเป็นฟองปุ๊บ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 แล้ว
เฮ้ยมันใหญ่จังอะ
ใช่พอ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 
โอ้ พอทุบปุ๊บฟองหายฟองใหญ่หายไปปั๊บ
ไหนอะ ใส่อีก
มันจะได้ไหมท่านผู้ชม
ลองหกลองหก ใส่ไปเลย
ปั๊บ
คนเลยคนเลยคนเลย
ออมปิดอันนี้ให้หน่อย
เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เสียดายไม่
เลยอะ
มันไม่เป็นนะมันเป็นอย่างนี้
ขึ้น
มันซ่าเหรอ
อ่ะ
ว่าน้ำส้มสายชูปลอมหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันฟูฟูฟูเฉยๆอะ
ทำไมเป็นน้ำอ่ะเพราะมันกลายมันมีผง
มันกลายเป็นน้ำเลยอ่ะมันมีผงอย่างเดียว
ท่านผู้ชมดูนี่นะ
มันเป็นผงเหรอ
ใช่
เนี่ย ท่านผู้ชม
หรือว่าเราใส่น้ำเยอะไป
น่าจะ
ใส่เพิ่มเลย
พอแล้ว น้ำส้มสายชูมันหมดฤทธิ์แล้ว
เสีย
โอ๊ย
อ่ะ โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่ามันไม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
มันก็แค่เดือดปุดๆแค่นั้นแหละเบกกิ้งโซดามันโดนมะนาวโดนอะไรมันก็แค่
เออมันแค่เดือด
งั้นแค่นั้น
โอเค รอบนี้ก็ถือว่า
เฟล
เฟล
เวเลีย I don't like น้ำส้มสายชู
<laughs> อ่ะโอเคทำไงจบคลิปแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันนะคะ
มันต้องกระดิ่งก่อน
โอเคสวัสดีครั
พี่บอยพูดผิด
บ